ครับสวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผมนี่แหละครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะถ้าผู้ใดอยากจะได้งัวนะครับเนาะเป็นงัวลูกคอกทุกโตนะครับพี่น้องอยู่นี่เด้อผมสิพาพี่พาน้องมาเอาครับสำหรับคลิปนี้เนาะแล้วก็มีงัวขาวนะครับพี่น้องงัวขาวแล้วก็ทองนะครับพี่น้องเด้อแล้วก็มีงัวแม่ลูกโคมหนึ่งแล้วก็งัวทอง อีกตัวหนึ่งนะครับพี่น้องเนาะเป็นแม่แดงๆทั้งพุ่นละซึ่งสำหรับพิกัดตรงนี้ก็อยู่ที่บ้านยางนะครับตำบลมิตรภาพอำเภอแกดำจังหวัดมหาสารคามนะครับเนาะเดี๋ยววันนี้นี่ผมจะพาพี่พาน้องไปพูดคุยกับทั้ง เจ้าของงัวกันครับพี่น้องเนาะสวัสดีครับ
ดีครับ
สวัสดีครับแนะนำตัวนะครับ
ครับ ผม นายสวัยครับคือห่างไวฟาร์มเนี่ยครับบ้านยางหมู่
ฮะ
6มิตรภาพอำเภอแกดำครับจังหวัดมหาสารคามครับ
บัดนี้ที่เห็นอยู่นี่เป็นงัวลูกคอกอยู่นี่ทั้งหมดเลยเนาะครับเนาะ
ครับครับ
มีอยู่นี่ทั้งหมด สี่ตัวนะครับพี่น้องเนาะเป็นไอ้งัวทอง2ตัวแล้วก็แม่ลูกอีกคมหนึ่งครับผม
ครับ
เดี๋ยวเริ่มจากตัวขาวกันแล้วกันนะครับพี่น้องเนาะ
ครับ
ตัวขาวนี่ไอ้ทั้งคุณพี่นี่ห้องไว้เท่าไหร่ครับตอนนี้
ตอนนี้ ห้องไว้65,000ครับ
ห้องไว้65นะครับเห็นว่าตัวนี้เป็นไอ้งัวทองเหมือนบ่ครับนี่
แม่นครับ
ทองที่ไหนครับอยู่นี่
ท้องแรกครับ
ทองสาวนะครับพี่น้องเด้อเป็นงัวขาวทองสาวนะครับพี่น้องเนาะ
ครับ ครับ
บัดนี้ใส่พอไดครับตัวนี้
ตัวนี้ใส่CY ครับ
CY096 นะครับพี่น้องงัวขาวตัวนี้เนาะเดี๋ยวจะพาเบิ่งตัวนี้นะครับเนาะ
แม่นครับ ครับ ครับ
เห็นว่ามีใบมีหลอดบ่ครับได้ใส่
มีครับ
อันนี้มีใบมีหลอดนะครับใส่ CY096 นะครับพี่น้องเด้ออันนี้
ครับ ครับ
CY096 นะครับพี่น้องเนาะ
ครับ ครับ
ผสมวันที่เท่าไหร่ครับผสมวันที่21 กันยาแล้วก็
ครับ
ผ่านรอบแล้วครับพี่น้องก็
ผ่านครับผ่านแล้ว
ใกล้สิครบเดือนแล้วเนาะ
ครับ
วันนี้ที่ผมถ่ายคลิปอยู่นี่ก็เป็นวันที่18นะครับพี่น้องเนาะ
ครับ 18 ตุลาครับ
นี่นะครับเด้อพี่น้องเดี๋ยวสิพาเบิ่งส่วนท้ายทางนี้นะครับเนาะ โดยงัวตัวนี้ส่วนสูงผมเบิ่งโดยสายตาประมาณกับที่140บวกนะครับพี่น้องตัวนี้เป็นวัวขาวนะครับเนาะนี่แหละรูปร่างลักษณะครับพี่น้องเนาะก็ถือว่าบ่จอยเด้อครับตัวนี้เนาะนี่แหละครับเดี๋ยวสิพาเบิ่งส่วนหน้าครับพี่น้องเนาะ นี่แหละครับ วัวขาวแต่ว่าในส่วนของขอขาก็ติดวดมาหน่อยครับพี่น้องเนาะ
ครับ
วดบ่หลายครับพี่น้องถ้าใครอยากจะได้แบบนี้นะครับเด้อ นี่นะครับ ตัวนี้ห้องไว้65เนาะครับเนาะ
ครับ
อันนี้พูดคุยต่อรองได้เนาะครับเนาะ
ครับครับ
บัดนี้ทางของเขานี่มีรถส่งบ่ครับมีรถหาให้ได้อยู่นะครับเนาะ
มีครับ ครับ
นี่ถ้าผู้ใดอยากจะได้เด้อครับพี่น้องเด้อ
ครับ
เดี๋ยวในส่วนของเบอร์โทรนี่เดี๋ยวผมกับที่พาพี่พาน้องไปขอเพิ่นไว้นะครับพี่น้องเนาะ
ครับ
รับรองว่างัวที่เห็นอยู่นี่แดงๆฟังทางพุ่นนี่เปิดทุกตัวนี่ครับพี่น้อง
ครับ
ซึ่งตัวแรกก็เปิดไปที่65นะครับเนาะ
ครับ
วันนี้ฝากเบอร์โทรศัพท์ให้พี่ให้น้องนะครับ
ครับ 084-510-4771
วันนี้มีไอ้เฟซบุ๊กยังครับผม
เฟซบุ๊กกับห่างไว้ครับ
ห่างไว้นะครับพี่น้องเนาะ นี่นะครับพี่น้องเด้อตัวนี้ผ่านไปครับพี่น้องซึ่งทั้งหมดนี้ย้ำนะครับเนาะเป็นวัวลูกคอกนะครับพี่น้องเด้อ
ครับ แม่นครับ
บัดนี้โอ้ตัวนี้งามเลยพี่น้องลูกตัวไหนครับนี่
อันนี้
ลูกตัวนี้เดี๋ยวเอา
ลูกครับครับ
ไปที่หลังนะครับพี่น้องเนาะ
ครับ
บัดนี้สิพาเบิ้งตัวนี้ครับพี่น้อง
ครับ
อันนี้ก็เห็นว่าเป็นงัวท้องคือกันนะครับพี่น้องเด้อ
ครับ
วัวลูกคอกแล้วก็เป็นวัวท้องตัวนี้ตัวแม่ใหญ่เด้อครับพี่น้องตัวนี้
ครับ
เดี๋ยวสิให้พาเบิ้งโดยรวมๆก่อนนะครับเนาะซึ่งตัวนี้ก็ติดบดมาหลายครับพี่น้อง นะครับสำหรับตัวนี้นี่แหละเบิ้งทายยางบาดยาง
เป็นแผลเป็นกันนะครับ
โอ้ตัวนี้มีแผลเป็นข้างท้องทางซ้ายตัวนี้ก็คือแผลเกิดจากไฟไหม้แม่นบ่ครับ
ไฟใหม่ แม่นครับ
ไฟไล่ยุงนี่บ่ครับ
ครับ
โอ้นี่นะครับพี่น้องเด้อ
ไฟไปในคอก
อันนี้เป็นงัวลูกคอกที่มีตำหนิตัวนี้ก็มีไฟดาดนะครับพี่น้องเนาะ
ครับครับ
ก็คงจะบ่มีปัญหาในการไหนให้ลูกส่งลูกนะครับพี่น้องตัวนี้เนาะ
ครับ ครับ
นะถือว่าเป็นแผลอุบัติเหตุจากการไอ้ก็ไฟไล่ยุงนี่แหละครับพี่น้อง
ครับ
ซึ่งตัวนี้นี่เห็นว่าใส่ไอ้พอได้ครับนี่
พุตันนะครับ
ใส่ฮุสตัน 999/1 นะครับพี่น้องเด้อตัวนี้เป็นท้องที่ใดหรอครับ
ช่องสองครับ
ท้องที่2นะครับพี่น้องเด้อส่วนสูงตัวนี้ก็อยู่ที่150ได้นะครับพี่น้องตัวนี้เป็นแม่ใหญ่อยู่เด้ครับพี่น้องแล้วก็กินหญ้าเก่งครับพี่น้องตัวนี้ก็ได้แล้วก็ในส่วนของ
ครับ
เครื่องบดก็ ขอขานะครับพี่น้องเนาะนี่ขอขาก็ถือว่าดำอยู่ครับพี่น้องเนาะนี่แหละถ้าเดินพวกสี่โค้งส่วงสุดตรงนี้บ่มีปัญหานะครับเก็บกีบเก็บเท่าขาทกขาถอนตรงนี้ไม่มีนะครับตัวนี้
ตรงนี้ครับ ครับ ไม่มีครับ
แล้วก็ในส่วนของท้ายครับสิผ้าเบื้องท้ายครับพี่น้อง นี่นะครับเด้อสิผ้าเบื้องท้ายตัวนี้จิ้มดำนะครับแล้วก็เงาหางนี่ก็ถือว่าใหญ่อยู่เด้อครับพี่น้องเงาหางบักใหญ่เลยล่ะตัวนี้ก็ได้จิ้มดำๆกกหางใหญ่แล้วก็ ตัวนี้หางยาวครับพี่น้อง
ครับ
ลักษณะ
ท้องได้ 7 เดือนกว่าหรอ
ของลูก ท้อง7 เดือนท้องแก่เลยเด้อครับพี่น้องตัวนี้เนาะของฮุสตัน999เด้อครับพี่น้องเด้อ
ครับ
นี่แหละครับพ่วงหางนี่พ่วงใหญ่เลยล่ะตัวนี้ บัดนี้ตัวนี้นี่ห้องไว้ที่เท่าไหร่ครับนี่ตัวใหญ่แบบนี้
เข้า15นะครับ
ตัวนี้เปิดไว้95เด้อครับพี่น้องเด้ออันนี้บ่ถึงแสนนะครับพี่น้องเป็นแม่ใหญ่นะครับเนาะแล้วก็ท้องนี่ก็ถือว่าพอพันธุ์ดีนะครับพี่น้อง นี่นะครับเด้อนมตัวนี้ที่ผมเบิ้งนี่ก็4 เต้าเด้อครับพี่น้องตัวนี้ นม4 เต้านี่ก็หัวนมงามอยู่ครับพี่น้องทอกันดีเนาะ
ครับ
นี่หัวนมตั้งดีนะครับถ้าผู้ใดอยากจะได้แบบนี้ จิ้มดำๆแล้วก็กกหางใหญ่ๆครับผมส่งลูกแดงๆแน่นอนครับตัวนี้เนาะ
ครับ
นี่นะครับถ้าผู้ใดสนใจแบบนี้เดี๋ยวในส่วนของเบอร์โทรผมก็สิขึ้นไว้ที่หน้าจอตรงนี้นะครับเด้อพี่น้องเด้อ ซึ่งสำหรับตรงนี้ก็อยู่ที่ห่างไหวฟาร์มนะครับพี่น้องเด้อบ้านย่าง
ครับ
ตำบลมิตรภาพอำเภอแกดำจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้องก็
ครับ
ถ้าผู้ใดมาถนนใหญ่ก็เลี้ยวตรงบ้านขวาวแล้วครับพี่น้องแยกบ้านขวาวบ้านขวาวใหญ่นะครับผม
ครับ
มาเส้นทางอำเภอ มาทางแกดำแล้วก็เทศบาลตำบลมิตรภาพนะครับพี่น้องเนาะเขามาเมืองยุคคอกได้ครับอันนี้เป็นง้อลูกคอกทั้งหมดนะครับนี่
ครับ ครับ
นี่นะครับพี่น้องต่อไปกับสิพาพี่พาน้องมาเบิ้งคูแม่ลูกคมนี่นะครับเนาะแล้วก็ในส่วนตัวของลูกนี่ครับบอกได้เลยว่าตัวสีแดงเข้มงามๆครับพี่น้องตัวนี้ ซึ่งตัวนี้เห็นว่าเป็นลูกของไอ้ HK409 ของจากวิไลฟาร์มนะครับพี่น้องตัวนี้เด้อนี่ผมติพาแนะนำเบิ้งลูกก่อนครับแล้วก็เขาเรียบร้อยนะครับหัวโลนๆนะครับพี่น้องเนาะ
ครับ
เนื้อหนังสีนี่ก็ถือว่าดีเลยแหละครับพี่น้องตัวนี้เบิ้งน้ำเบิ้งเหนียงครับพี่น้องอันนี้หนาย่นนะครับพี่น้องเด้อสำหรับงัวอายุ4 เดือนนะครับพี่น้องเนาะก็ถือว่าสวยแล้วครับถึงเนื้อหนังอาจจะบ่ทันเต็มแต่ว่าเห็นรูปเห็นร่างโครงสร้างเนื้อหนังมาแล้วครับพี่น้องนี่ก็ไปได้อีกไกลด้วยพี่น้องเด้อตัวนี้สำหรับตัวนี้ก็เป็นลูกตัวเมียนะครับเนาะก็ยืนข้างเฮี้ยงแม่เพิ่นแล้วครับตัวนี้เป็นไอ้ลูกที่ไหนของแม่เพิ่นล่ะครับ ลูกที่สองนะครับเนาะบัดนี้แม่เพิ่นนี่ใส่ไว้ไปครับตัวนี้
ยังครับ
อันนี้แม่นี่ท้องว่างอยู่แล้วครับพี่น้องเด้อถ้าผู้ใดอยากจะเอาไปใส่พอใดก็จังเอาไปใส่เอาครับพี่น้องเนาะ นี่นะครับโดยส่วนลูกของเพิ่นนี่โดยส่วนสูงโดยประมาณนี่ก็จะประมาณ120นะครับพี่น้องเนาะแล้วก็ส่วนสูงของแม่ก็เกือบ150บ่ถึงกับเหลือหน่อยนะครับเด้อนี่แหละครับ ว่าแม่ก็ หูดำนะครับพี่น้องคลิปหูดำแล้วก็ข้อขาก็ดำนะครับพี่น้องเด้อนี่แหละแม่จะออกในส่วนของสีเม็ดข้าวเปลือกครับพี่น้องแต่ว่าลูกนี่แดงเข้มแดงใหม่ได้แหละครับผม นี่นะครับเดี๋ยวจะพาเบื้องส่วนท้ายครับพี่น้อง อันนี้จิ้มดำ นี่นะครับนมซีเต้าครับพี่น้องตัวนี้เนาะ แบบนี้นะครับเด้อถ้าผู้ใดสนใจนะครับพี่น้องเนาะอยากจะได้แม่ลูกนะครับเนาะลูกสวยๆนะครับทายาทดีๆ HK409 จากวิไลฟาร์มครับพี่น้องเนาะอยู่นี่ บัดนี้ครบแม่ลูกครบไอ้ครบนี่เปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
120,000นะครับ
120,000นะครับพี่น้องเด้อลูกมันอยู่พุ่นนะครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครับพี่น้องอันนี้เพิ่น120,000นี่คือราคาห้องนะครับพี่น้องครับ120,000นี่คือราคาห้องแล้วก็ในเรื่องของรถขนส่งนี่ก็บ่มีปัญหานะครับเพิ่นหาให้ได้ครับผม เดี๋ยวสิให้แม่ให้ลูกมาหาแม่ใกล้ๆครับพี่น้อง ยืนเฮี้ยงกันว่าสิเป็นยังไงครับพี่น้องนี่แหละลูกของเพิ่นครับพี่น้องเนาะนี่ลูกจะสีแดงเข้มแดงใหม่นะครับ120,000ห้องไว้นะครับพี่น้องเนาะ จะเอาไปต่อยอด นะครับพี่น้องเนาะเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ในฟาร์มนี่ครับพี่น้องแล้วก็ส่วนของแม่นี่ย้ำนะครับยังท้องว่างอยู่แล้วก็ถ้าอยากจะได้พอได้ไปใส่เอานี่ก็ตามใจพี่น้องเลยนะครับเนาะพี่น้อง นี่แหละครับผม นี่นะครับเนาะจากห่างไหวฟาร์มนะครับพี่น้องเนาะอยู่นี่มีงัวจากคอกเป็นวัวลูกคอกทั้งหมดทุกๆตัวเลยนะครับพี่น้องเด้อมักตัวใดชอบตัวใดก็ให้พี่ให้น้องนี่ เขามาเบิ่งอยู่หน้าคอกได้ครับพี่น้องตรงนี้อยู่ติดถนนเลยครับพี่น้องเนาะ ถ้าใครสนใจนะครับแล้วก็ในส่วนของเบอร์โทรนี่ผมก็จะเอาไว้ในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวจะขึ้นหน้าจอไว้ให้ตรงนี้นะครับเนาะ นี่แนะนำลูกตัวนี้ครับพี่น้องนี่ก็หัวล้นๆสวยๆครับผม นะครับ ซึ่งงัวอยู่นี่ของเพิ่น รับประกันนะครับจังท้องพวกนี้ก็รับประกันนะครับเนาะตรวจท้องเรียบร้อยด้วยครับพี่น้องเด้อจังไดคลิปนี้ก็ขอพ่อไปแค่นี้ก่อนนะครับพี่น้องเนาะก็ ฝากไว้แล้วกันครับผมว่าคลิปต่อไปนะครับคลิปหน้าผมจะพาพี่พาน้องไปเบิ่งอยู่ฟาร์มของผู้ใดคอกของไผหรือว่าไปตลาดแห่งใดก็ฝากติดตามแล้วกันครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบ ไว้ที่คอกของห่างไหวฟาร์มนะครับพี่น้องเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอพ่อไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ